ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการซ่อมรองเท้า พื้นมันเผยอนะครับ สองข้างครับ ก็ท่านก็ดึงมาเลยครับดึงครับดึงจนส่วนกว่ามันจะ ไม่ขาดครับ ดึงเลยครับ ครับ ต่อครับในรองเท้าครับนะครับมันสกปรกครับเนื้อตัง นะครับ เราต้องทำความสะอาดรองเท้าครับโดยใช้ นะครับทินเนอร์ หลังจากนั้นผมก็ไปตากแดดแห้งครับนะครับ ตากแดดเราใช้น้ำครับล้างสิ่งสกปรกออกนะครับก็จะได้แบบนี้ครับ โอเคเราจะมาทำการทากาวกันครับ ใช้กาวยางนะครับคุณสมบัติกาวยางคือแห้งช้าและติดเหนียวแน่นครับ ที่เกียงนะครับ โอเค ครับ ทาไม่ต้องให้หนา รอให้มันแห้งนะครับ ผมทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับรอให้มันแห้งนะครับเราค่อยมาประกบกันนะครับ นี่กาวแล้ว โอเคนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีครับ ก็เริ่มแห้งแล้วนี่ครับ โอเคติดได้แล้วครับนะครับ การติดนีออนหัวนะครับ เท้าให้ติดกาวเองครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ รอยสักพัง ต้องรื้อทาใหม่ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ลองไปใช้ดูครับว่าจะทน มันพอได้ครับเนี่ย ทำเองครับอะไรมากมายนะครับ ทำเองใช้ดูว่ามันจะทนไหมครับ